ก็กราบสวีดัสสวัสดีเพื่อนๆ codm ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง GameBoy Steaming แล้วในวันนี้นะผมก็มีกระดานใหม่เข้ามา ต้องบอกเลยนะครับว่าสายซองต้องห้ามพลาดกระดานนี้จริงๆนะผม เราไปรับชม trailer พร้อมกันเลย Justice Go ของรางวัลใหญ่ภายในกระดานนี้นั่นก็คือปืน Argus ในระดับ Legendary True Balance นะครับ ซึ่งบอกเลยครับว่า detail ตัวปืนเนี่ยสวยมากๆนะครับผม และด้ามจับลูกซองนะครับผมเหมือนดาบมากเลย มาดูกันต่อในส่วนของตัวละครนะครับผมของรางวัลรองนะฮะ เป็นตัว Silver Justice นะครับผม เป็นสาวนักรบที่มีผ้าปิดหน้านะครับผม ก็บอกเลยครับว่าใบหน้ายังคงเป็นปริศนานะครับ มาดูในส่วนของของรางวัลอื่นๆกันบ้างดีกว่านะครับผม ของรางวัลต่อมาเป็นปืน บี พี ห้าสิบ ในระดับ Epic นะครับผม ลวดลาย detail เนี่ยสูงมากๆนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งกระบอกนะครับผมที่ทุกคนเนี่ยหมายปองนะฮะ <laughs> ของรางวัลต่อมาเลยแล้วกันนะครับผม เป็นดาบคาตานะนะครับผม ในระดับ Epic ที่มีลวดลายเนี่ยสีขาวนะครับผม และปลายดาบนะครับผมหรือคมดาบเนี่ยเป็นสีทอง ต่อมาเลยครับผมเป็น emote ท่าใหม่นะครับที่อยู่ภายในกระดานนี้นะครับผม ผลออกมาไม่รอด ของรางวัลชิ้นต่อไปนะผมเป็นสติกเกอร์นะผมหรือสเปนเองนะฮะในระดับ Legendary และตามมาด้วย Calling Card ประจำกระดานนะครับผม Calling Card ในระดับ Legendary ที่มีนามว่า Justice ไปกันต่อนะครับผมของรางวัลต่อไปเป็นรถบรรทุกในโหมด บี อาร์ นะผมที่มีลวดลายมาใหม่นะผมเป็นโทนสีขาวนะผมบอกเลยว่าเห็นชัดแน่นะ และตามมาด้วยระเบิด Customer ในระดับ Epic ที่มีลวดลาย skin ใหม่นะครับ แล้วของรางวัลชิ้นสุดท้ายภายในกระดานนั่นก็คือร่มชูชีพในโหมด บี อาร์ นะครับผมที่มีลวดลายเนี่ยเป็น detail ประจำกระดานนี้เลยนะครับต่อมานะครับผมเป็นการตรวจสอบอาวุธภายในตัวเกมของปืน Argus True Balance ในระดับ Legendary กระบอกนี้นะครับ แล้วต่อมานะผมเป็นในส่วนของศูนย์เล็งนะครับผมศูนย์เล็งเนี่ยค่อนข้างจะดูง่ายเลยนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรบังเลยนะฮะต่อมานะครับผมเป็นในส่วนของเอฟเฟกต์การ kill นะครับเมื่อทำการ kill เนี่ยศัตรูก็จะกลายเป็นหินรูปปั้นตาชั่งนะครับผมแล้วก็แตกเละไปเลยนะครับลงไปกับพื้นนะก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเอฟเฟกต์การ kill เนี่ยสวยมากๆเลยนะครับแล้วจะพลาดไม่ได้เลยนะครับผมกับท่าปิดชีพของ Silver Justice ท่าไม้ตายลูกเตะบรรลัยกัน แล้วในส่วนของ gameplay นะครับผมซองอากัสกระบอกนี้เนี่ยยังเล่นได้อยู่ไหมนะครับผมยังมีความน่าสนใจหรือเปล่านะครับผมนะโดยส่วนตัวของผมแล้วนะครับผมลูกซองอากัสกระบอกนี้นะครับผมเป็นลูกซองที่ยังน่าเล่นอยู่นะครับผมเพราะว่ายังมี damage ที่แรงนะครับผมและซูมยิงเนี่ยยิ่งแรงเข้าไปอีกนะครับผมของลูกซองกระบอกนี้เลยนะครับผมหลายๆคนก็นะครับเรียกว่าซอง sniper นะครับผมซองกระบอกนี้เพราะว่าเมื่อทำการเล็งเนี่ยนะครับ damage เนี่ยจะค่อนข้างทวีคูณนะครับผม และอีกตามเคยนะครับผมเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับผมมีความรู้สึกยังไงก็สามารถ description ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับปืนลูกซองกระบอกนี้นะครับอ่าๆก่อนจากกันไปเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็เข้ามาดูกันเยอะๆนะขอบคุณมากเลยนะครับทุกคนที่เข้ามารับชมช่อง GAMEBOY STEAMING นะครับสำหรับวันนี้บุยบุย
You're not gonna win, we'll be here together, fighting in this judgment hall forever. I know you just reset each time I meet.